กอเอ๋ยกอไก่ กอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามตี ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพัน ตอประตักหุนหัน ทอฐานเข้ามาลอง ธนามุนโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ทอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางทั่ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า จอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต ตาโต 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 ตาโตบ่ ตาโตไหม กอเอ๋ยกอไก่